สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ คุณผู้ฟัง FRI-MON READ นะคะ วันนี้เป็นเดือนตุลาคมค่ะ เราก็ยังอยู่กับธีมชมสังคมดมการเมืองนะคะ ยินดีต้อนรับจุ๊บแจงค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ ใส่ซาวปรบมือ
<laughs>
ใช่
เป็นไงคะวันนี้มีเล่มไหนคะ
วันนี้มีอีบุ๊กมาฝากค่ะ ก็ด้วยความที่อยากเป็นแนวการเมืองใช่ไหม
อืม
ก็คือจริงๆอ่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการ์ตูนเรื่องนึงที่เหมาะสมกับการมาเล่าในเดือนนี้มากเลย แต่ว่าไม่เจอหนังสือเล่มไหนพูดถึงสักที จนกระทั่งเป็นความบังเอิญที่เจอเล่มนี้นะคะ ชื่อว่าโลกใหม่มาแล้ว เราไม่ยอมอีกต่อไป ตาสว่างอ่านสังคมการเมืองผ่านการ์ตูนค่ะ เขียนโดยนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์
อ๋อ
ไม่รู้เคยได้ยินชื่อกันไหมนะคะ เขาเป็นจิตแพทย์ คุณหมอเขียนหนังสือของเด็กอ่ะ
เอ้ย
เขาไปเจอหลายเล่มเลยแบบวันนี้ไปเดิน B2S มาแล้วก็แบบ
อืม
เฮ้ย นี่คุณหมอที่เราเพิ่งอ่านของเขานี่เอง แบบเป็นหนังสือเด็ก
เหมือนเคยได้ยินชื่อเนาะคุณหมอประเสริฐ
ใช่ ก็คือมีหนังสือแบบสำหรับเด็กๆหลายเล่มเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นแนววิเคราะห์เรื่องราวการเมืองการปกครองผ่านการ์ตูน เพราะว่าคุณหมอนะจะเป็นคนอ่านการ์ตูนเยอะมากแน่ๆ เพราะว่าตอนแรกที่เจอเล่มนี้พิงเขาเจอในอีบุ๊กพอดีก่อนหน้าที่จะเจอในอีบุ๊กได้เนี่ยเขาว่าตาม Bookscape ในเมมคือเหมือนตอนแรกเขาไม่มีอีบุ๊กมั้งแล้วเขาเหมือนเตรียมตัวจะปล่อย แล้วไอ้ช่วงกี่วันแรกไม่รู้ที่เขาปล่อยมันลดราคา เราก็จะมีการไปกด favorite เอาไว้ เลงเลงเลงอันนี้เลงอันนี้
อืม
ปรากฏว่าซื้อจริง อ๋อ ไม่ได้ซื้อที่ favorite สักอัน
<laughs> กำลังแซวเฮ้ยเราทำของ Bookscape น้อยมากเลย
คืออันเนี้ยไม่ได้ favorite เอาไว้ บังเอิญเจอพิง แล้วก็ <laughs> แบบพอดีเลย พอดีเลย งั้นต้องอ่านแล้วล่ะ เล่มนี้คือคุณหมอเขียนเกี่ยวกับวิเคราะห์การเมืองการปกครองผ่านการ์ตูนหลายเรื่องมากเลยนะคะ ไม่รู้คุณผู้ฟังเคยดูบ้างไหม มันก็จะมีการ์ตูนญี่ปุ่นอะทั้งวันพีที่ตอนนี้กำลังดังๆอยู่เนาะ แบบมันใน Netflix เวอร์ชันคนเล่นอะดู popular มากเลยเขาก็ยังไม่ได้ดู
อืม เออเขา fav ไว้แต่ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
คุณหมอก็เขียนไว้ด้วยธีมของวันพีซจะเป็นเรื่องว่าความหวังของคนรุ่นใหม่ มีดาบพิฆาตอสูรด้วยนะ แต่จะเป็นธีมที่ว่าอภัยให้ไม่ได้เด็ดขาด หรือผ่าพิภพไททันวันนี้จะเอาเรื่องนี้มาแล้วกันนะคะถือว่าเป็นการ warm up เผื่อใครยังไม่เคยดูก็จะ spoil เล็กน้อยหรือใครที่เคยดูแล้วก็เป็นการอุ่นเครื่องก่อนจะดูตอนจบในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเดือนพฤศจิจะเป็นตอนจบแล้วถ้าใครตามเมะอยู่นี่ก็รอดูอยู่เหมือนกันจบแล้วล่ะเนี่ย
<laughs> เออ ปกเขาก็คือแบบมีความสมรมเนาะเหมือนจำลองหน้าการ์ตูนแต่ว่า
ปกก็คือไททันชัดๆอีตัวยักษ์ก็คือไททันเนี่ยแหละ
มีหมวกลูฟี่
อีดอกนั่นก็คือมาจากดาบพิฆาตอสูรน่ะจำชื่อดอกไม้ไม่ได้ดอกที่ไอตัวโกงมันตามหาอยู่อ่ะ
อ๋อ เออ <laughs> เหมือนดอกหางนกยูงบ้านเราไม่ใช่
คือคุณหมอไม่ได้เขียนแต่การ์ตูนเท่านั้นนะคะเผื่อคุณผู้ฟังคนไหนอยากมาตามอ่านเรื่องราวเผื่อแบบเป็นแฟนรักแฟนจะบอกแฟนละครแฟนหนังแฟนการ์ตูนอ่ะมาตามได้พวก Star Wars อย่างเงี้ย Star Trek หรือว่าแบบอ่านหนังสือ Animal Farm ที่เคย popular มาก่อน ว่าแบบในมุมมองของคุณหมอเขาวิเคราะห์ออกมายังไงเนาะ Animal Farm หรือว่าเรื่องอื่นๆอีกก็มีอ่ะ Message to Adolf แบบ Adolf Hitler อ่ะหรือว่าแบบ Civil War แล้วก็มีอีกหลายเรื่องประมาณ20กว่าเรื่องอะพิงเยอะมากคือคุณหมอค่ะดูเยอะมากเลยค่ะ
<laughs>
ก็คือเขาคิดว่าคุณหมอเขียนแบบวิเคราะห์ได้สนุกดีอ่ะมาเดี๋ยวมาเริ่มเรื่องก็คือเดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวจุ๊บแจงจะหยิบเรื่อง Attack on Titan มาเล่าให้ฟังละกันเพราะว่าตัวเองก็เป็น FC เรื่องนี้มันจะได้แบบมีความดีเทลในเนื้อเรื่องมาคุยกันน่าจะสนุกดีพิงก็จะเป็นตัวแทนของคนที่ไม่ได้ดูเรื่องนี้ละกันนะคะ
ใช่ คนที่ฟังมาตลอด <laughs> จุ๊บแจงเล่าตลอดเลย
คือไม่ได้เล่าเนื้อเรื่องอ่ะแต่บอกว่ามันสนุกเฉยๆสนุกยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวมาเล่าในนี้ละกันก็คือ
เออใช่ใช่ใช่ <laughs> มามามา
จะพยายามสั้นที่สุดละกันนะคะเนื้อเรื่องมันยาวมากเรื่องนี้มันเขียนตั้งแต่ปี 2009 ถึง2000ถึงปี 2021 แล้วจบแต่ว่าการ์ตูนมันเพิ่งจะมาจบปีนี้ประมาณ12ปีแต่ไม่นานเท่า
โอ้ อือหือ
วันพีซหรอกเขาว่า โอเค
เออ
Attack on Titan เนาะเดี๋ยวขอ spoil เบื้องต้นนะคะทุกคนก่อนที่จะมาพาประเด็นในการ์ตูนเนี่ยว่าคุณหมอวิเคราะห์แบบไหนบ้างคือเรื่อง Attack on Titan setting ของการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือคนมีมนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่เหลืออยู่บนโลกเนี่ยบนเกาะพาราดีชื่อเกาะมนุษย์ <laughs> เกาะที่มนุษย์อยู่กลุ่มสุดท้ายเนี่ยเหลือรอดที่เหลือมันตายหมดแล้วเว้ยเพราะมันมีไททันในเรื่องไททันมันคือยักษ์ตัวหนึ่งที่หน้าตาเหมือนเราเดะเลยแต่มันไม่มีเพศนะคือตรงอวัยวะเพศคือมันไม่มีเพศแต่มันเป็นยักษ์ที่แบบกินคนเท่านั้นหมาแมวยักษ์อะไรไม่กินมันกินคนอย่างเดียวมันหยิบคนเข้าปากกินอร่อยเพื่อทำไมก็ไม่รู้ setting เรื่องเปิดมาแบบนี้แล้วทุกคนก็จะแบบ
<laughs> เออ อืม อือหือ อืม อืม เวรกรรม <laughs>
อยู่รอดได้บนเกาะนี้เพราะเกาะนี้มีกำแพง3ชั้นทิ้งหมู3ชั้นไม่ใช่ <laughs> กำแพง
เป็นเกาะแก้วพิสดารไม่ใช่
กำแพงมีชื่อด้วยนะมาเรียคือกำแพงชั้นนอกสุดโลเซ่คือตรงกลางและชีน่าคือด้านในคือถ้าดูการ์ตูนอ่ะมันมีที่มานะว่าทำไมมันชื่อนี้ด้วยแต่ข้ามไม่เกี่ยวกับของเราทีนี้คือทุกคนมันก็จะอยู่กันในเนี้ยปลอดภัยเพราะว่าไททันมันบุกเข้ากำแพงนี้ไม่ได้ทีเนี้ยการอยู่ในนั้นอ่ะมันก็อยู่เป็นชนชั้นวรรณะนะพิงคือหมายความว่าแน่นอนในสุดใครอยู่พระราชานักบวชนักการเมืองชั้นสูงอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหม
อืม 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 อ๋อ ล้อมข้างในอย่างนี้เนาะเออเออเออ
ปลอดภัยที่สุด <laughs> แล้วข้างนอกก็จะแบบพ่อค้า ก็แบบชาวนาชาวบ้านก็จะอยู่ถัดมานึกออกไหมมันก็จะเป็น
อืม
setting ละครแบบเนี้ยแล้วเขาก็มันก็จะอยู่กันยังไงก็จะเป็นแบบชาวนาทำนาส่งเสบียงให้คนในกำแพงคนตรงกลางทำมาค้าขายก็ส่งเงินส่งอะไรให้กับคนชั้นในใช่ไหมแล้วคนที่อยู่ข้างในสุดก็อยู่สุขสบายมาเป็นร้อยปีกำแพงนี้เขาอยู่กันมาเป็นร้อยปีแล้วจ้าคือเหมือนคุณหมอก็จะเขียนประมาณว่า
อืม อือฮึ เอาเว้ย
ทุกคนหวาดกลัวไททันจนแบบทนอยู่อย่างนี้กันมาเป็นร้อยปีเลยหรอแล้วก็จะมีบทอันนึงที่คุณหมอเขียนได้น่าสนใจว่าจริงๆแล้วไอ้ที่อยู่ข้างในอ่ะพระราชาอาจจะไม่ใช่ตัวที่น่ากลัวที่สุดหรอกตัวที่น่ากลัวคือในเรื่องอ่ะพระราชามันคือหุ่นเชิดนะแบบว่ามันไม่ได้มีอำนาจที่แท้จริงอะไรเท่าไหร่คุณหมอเขียนเอาไว้ว่า พระราชาที่ศูนย์กลางไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวและตามท้องเรื่องอ่ะก็ไม่น่าเป็นตัวที่มีปัญหาที่สุดนะแต่ไอ้ขุนนางทหารระดับสูงนักบวชและข้าราชการทุกระดับที่แวดล้อมต่างหากคือกำแพงที่แท้จริงไอ้กำแพงชี้หน้าชั้นในอ่ะอาจจะแข็งแกร่งที่สุดนะแม้แต่ไททันก็ทำลายได้ยากแต่อีกกำแพงที่แกร่งกว่าก็คือชั้นอำนาจของทุกฝ่ายที่ได้ผลประโยชน์จากโครงสร้างที่ดำรงอยู่มาร้อยปีแล้ว
<laughs> อันนี้คือเปรียบเทียบ
เป็นการแบบวิเคราะห์ที่น่าสนใจคือหมายถึงว่ามันอาจจะเป็น symbolic ของเรื่องว่ากำแพงนี้คืออะไรมันคือในเรื่องมันก็ต้องเป็นกำแพงที่เป็นแข็งๆอะเนาะแต่มันคืออันนี้หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นอันที่คุณหมอเปรียบเทียบออกมาว่าก็จริงเป็นไปได้
อืม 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 อืม
<laughs> ทีนี้มันอยู่อย่างนี้มาใช่ไหมถัดมาเราขอจะเล่า
อืม
step ถัดไปว่าถึงตัวละคร3ตัวหลักที่จะมีบทบาทต่อมาคือในเรื่องมันจะมี3หน่อที่มันเป็นเพื่อนกันตัวเอกเลยเอเลนเยเกอร์ถ้าพิงไม่เคยเห็นหน้าตาเอเลนเยเกอร์ให้ไปดูหน้าตาพีเสดิร์ด
อืม
<laughs> จะมี season หลังเลยว่าเอเลนอ่ะมันแต่ง มัน เหมือนพีเสดิร์ดเลยมันจะแบบผมยาวๆแล้วมีผ้าคาด
เป็นสาวกระโปรงเหียน
เอ้ยมันมีพีเสดิร์ดแต่งเพลงให้เอเลนเยเกอร์ด้วยนะอะไรเขาเรียกข้าว่าเอเลนอะไรสักอย่างด้วยอ่ะ
จริงปะ
<laughs> คือเขาป๊อปมากนะพีเสดิร์ดป๊อปมาจากเอเลน <laughs> โอเคนั่นแหละเอเลนในเรื่องเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เกลียดไททันเข้าไส้
ใช่ใช่ใช่
อุดมการณ์ของมันก็คือจะฆ่าไททันให้หมดโลกเลยเพราะมันภาคอิสระไปจากเอเลนคือเหมือนพอเวลามันที่มันนั่งบนผืนหญ้าแล้วมันมองไปบนท้องฟ้ามันจะมีกำแพงเป็นแบบอะไรที่กั้นแล้วมันคงแบบ
อืม อื
ฉันอยากจะเอากำแพงออกไปอยากจะออกไปจากที่นี่อยากจะแบบไม่ให้มีกำแพงไปแล้วมันออกไป
ม อืม อืม มันไม่ฟรีดอม
ไม่ได้ มันออกไปไม่ได้เพราะมีไททันมันจะฆ่าให้หมดทุกตัวนี่คือแบบ
อ่า <laughs>
เจตจำนงของมัน <laughs> แล้วก็จะมีอีกสองหน่อใช่ไหมเป็นแบบคนที่ชอบเอเลนอนางเอกคนนึงละกันชื่อว่ามิคาสะอันนี้ก็จะมีความ special นิดนึงก็คือเหมือนเป็นสายเลือดอะไรบางอย่างที่ต้องคอยปกป้องดูแลเอเลนแหละแล้วเขาก็รักเอเลนมากๆแล้วก็เป็นตัวแปรสำคัญในตอนท้ายเรื่องตอนจบด้วยแต่เราคงจะเล่าไม่ถึงตอนจบอีกคนนึงเป็นเพื่อนที่สำคัญชื่อว่าอามินอามินเป็นคนที่ฉลาดวางแผนเก่งแต่ว่าเป็นคนประนีประนอมเป็นคนที่ชอบมาคอยเล่าเรื่องให้เอเลนฟังว่าได้ยินคนอื่นเล่ามาว่าโลกในโลกข้างนอกกำแพงเป็นยังไง มีทะเลมีน้ำมีอะไรที่ในกำแพงไม่เคยเจอแบบ feel แบบวาดฝันด้วยกันอะ เอเลนก็อยากจะออกไปข้างนอกนึกออกไหมพิง
อืม จินตนาการ
ดังนั้นสามหน่อในเรื่องเนี่ยเอเลนมันจะอยากฆ่าไททันให้ตายห่าทั้งหมดแล้วสิ่งที่มันทำคือมันต้องไปเป็นทหารเอาเลยอย่างนั้นจริงไหมเพราะมันจะมีทหารหน่วยสำรวจที่มันจะต้องออกไปแบบไปสำรวจไททันข้างนอกอ่ะเพื่อหยิบไททันมาสำรวจอ่ะว่าไททันมันคือตัวอะไรวะแบบเอามาวิจัยอ่ะ
อ๋อ อือหือ อืม แนวสายลับสายลับอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นสำรวจ R&D ประมาณนั้นอ่ะมันไม่ได้สายลับหรอก
สำรวจเอ็กพลอเลอร์
ออกไป 99% คือตายห่าหมดออกไปนอกกำแพงอ่ะ
เอ้ย
จริงทีนี้setting เรื่องประมาณนี้พอเข้าใจเนาะก็อาจจะไม่ได้เล่าทุกตัวละครนะคะสำหรับคนที่เคยดูมาแล้วทีนี้จุดพลิกผันอยู่ที่ทุกคนอยู่กันมาเป็นร้อยปีแล้วปลอดภัยในกำแพงมันมีวันหนึ่งเว้ยไททันมันบุกเข้ามาได้มีไททันตัวมหึมาใหญ่กว่ากำแพงแล้วแม่งแบบบุกเข้ามาทำลายกำแพงมาเรียชั้นนอกโอ้โหคนโดนกินตายห่าหมดเลยแล้วคนบางแบบมันหนีทันมันก็จะพยายามแบบเข้ามาในกำแพงชั้นในต่อมาต่อมาใช่ไหมทีนี้พอมันอยู่ได้อะปัญหาเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะแย่งชิงอาหารมันไม่มีอาหารอาหารไม่พอสำหรับทุกคนขนมปังยังต้องแบบแบ่งกันกินเลยอ่ะก็แบบเป็นปัญหามากเลยอีนักบวชพระราชาทำอะไรเอาก็อุดอู้อยู่ในนั้นแหละอยู่ที่กำแพงชั้นใน
อืม อืมอืม อืม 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 ปิดโกดังไม่แจกจ่าย
ทีนี้ด้วยความที่อย่างที่เล่าให้ฟังว่าพวกเอเลนมิคาสะแล้วก็อามินอะไปอยู่แก๊งทหารแล้วใช่ไหมมันจะมีบางช่วงที่แน่นอนโดนไททันบุกมันก็ต้องไปต่อสู้ใช่ป่ะแบบเอ้ยมันมาแล้วก็ต้องฆ่าไททันไททันมันมีจุดอ่อนที่ท้ายทอยถ้าไปฆ่าตรงนั้นน่ะก็คือตายไปเลยแต่ถ้าไม่ฆ่าตรงนั้นโดนมันหยิบกินนะหยิบกินคือเหมือนเราเป็นแมลงวันหยิบเข้าปากอะนึกออกไหมตัวเราเด็กนิดเดียว <laughs> โอเคนั่นแหละจุด turning point อยู่ที่เอเลนโดนกินว่ะโดนกินซีซั่นแรกเลยเอาเข้าปากแล้วก็จบปึ้งแล้วก็แบบฮะฮะเอเลนจะฆ่าไททันให้ตายหมดเลยมันตายก่อนเลยเหรอ ปรากฏว่าเปิดมาอีกตอนนึงเอเลนกลายเป็นไททันว่ะพิงก็แบบ
เอ้า
เป็น turning point ของเรื่องว่าอ้าวแล้วยังไงอ่ะมันก็กลายเป็นแบบเป็น discuss กันอ่ะมันจะมีคนแบบไม่ยอมอย่างนั้นเราต้องฆ่าเอเลนเอเลนมันเป็นไททันแต่ทหารบางกลุ่มก็จะไม่ยอมไงเอาเอเลนมาเป็นพวกเราสิเอาไปสู้กับไททันตัวอื่นมันก็จะมีแบบโอ้โห
เอา จุดพลิกผันคือยังไงวะเอเลนคือเปลี่ยนอะไรวะแปลงร่างได้
เออเอาอันนี้เล่าแบบไม่คือมันจะมี spoil แหละประมาณนี้
อ๋ออ๋ออ๋อมันจะมีใช่ไหม
เหมือนเปิดเรื่องมันมาอย่างนี้ทุกคนมันก็จะแบบแปลกใจดีมันเป็นไททันได้ยังไงวะแล้วเราจะเอายังไงกับไอ้ตัวนี้ดีจะฆ่ามันดีไหมหรือจะเก็บมันไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยแน่นอนมิคาสะไม่ยอมเขารักของเขาอะ
อืม อืม
<laughs> แต่ว่า
คู่จิ้นเหรอ
นางเอกของเรื่องเนี่ยแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออส่วนอามีน่ะเป็นคนพูดเก่งเขาก็เจรจาต่อรองให้กับเพื่อนเขาได้อยู่ว่าแบบเออให้มาช่วยสิอย่างงู้นอย่างนี้ไปเอาก้อนหินอุดกำแพงเนี่ยต้องให้เอเลนเป็นคนทำเนี่ยแหละกำแพงพังอะไรอย่างเงี้ย จุดพลิกผันที่2ไม่ได้มีเอเลนตัวเดียวที่เป็นไททันเฮ้ยมันมีมนุษย์คนอื่นในกำแพงเป็นไททันว่ะเอาชิบหายแล้วไททันมันเป็น spy บุกเข้ามาเหรอเราก็จะแบบเป็นความวุ่นวายในเรื่องจนขอ skip จนจบซีซั่น3เลยนะคะเพื่อจะได้เป็นความเร็วในการเล่า แล้วซีซั่น 3สิ่งที่พบก็คือจริงๆแล้วนอกกำแพงอ่ะมีมนุษย์
อืม
หมายถึงว่าเราที่อยู่มาเป็น100-200 ปีอ่ะ เฮ้ยเราโดนหลอกปะวะจริงๆมันมีมนุษย์นอกกำแพงนะเรา <laughs> มันก็จะเป็นเหมือนโดนตบหน้าผิงดูเสร็จปุ๊บเหมือนโดนตบหน้าฉาดใหญ่เอาเลยยังไงอ่ะแล้วเอเลนก็เลยจบซีซั่น3เอเลนได้ออกไปเล่นน้ำทะเลกับเพื่อนๆอย่างมีความสุขแบบเอ้ย
เฮ้ย อืม
นี่คือโลกที่อามินเคยเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่า หลังจากนั้นเปิดมาซีซั่น4แม่งสงครามทั้งเรื่องเลย
ฉันอึ้งเลยนะ
คืออันนี้เป็นอีกประเด็นนึงที่คุณหมอก็พูดถึงว่า การมันมีการสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ได้นะมันจะคล้ายๆกับเรื่องนี้ที่ว่า
อืม
อ้าวแล้วที่ผ่านมาคืออะไรบอกว่าไม่มีคน แต่จริงๆมันมีคนคืออะไรวะต้องเล่าว่าจากในเนื้อเรื่องอ่ะมันคือ คนที่แปลงคือคนที่อยู่ในกำแพงเรียกว่าชาวเอลเดียอยู่บนเกาะพาราดีจริงๆแล้วอีชาวเกาะเนี้ยมันมีสายเลือดที่มันสามารถแปลงร่างเป็นไททันได้เว้ย
อืมก็คือไม่บริสุทธิ์
<laughs> ดังนั้น จริงๆแล้วที่มันกลัวไททันอ่ะพวกมันก็เป็นไททันได้นะ
<laughs>
<laughs> เป็นไงสนุกไหม
อย่างวะกลัวตัวเองเหมือนแบบมนุษย์มีกิเลสในตัวเองกลัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> ไม่ใช่
นั่นแหละแล้วทีเนี้ยจะบอกว่าชาวเอลเดียทุกคนไม่ได้อยู่ในกำแพงบางส่วนมันอยู่ข้างนอกกำแพงต้องเล่าว่าเรื่องในอดีตอะชาวเอลเดียมันเสือกแปลงร่างเป็นไททันได้แล้วมันก็สู้ชาวบ้านชนะหมดแล้วก็แบบเป็นคู่แค้นกับอีกประเทศหนึ่งชื่อว่าชาวมาเล่มันอยู่นอกกำแพงอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งทีเนี้ยมันก็สู้กันมาหลายร้อยปีแล้วมันก็จะมีอยู่พระราชาองค์หนึ่งของเอลเดียรู้สึกผิด
อืม
แล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวพวกเราชาวเอลเดียจะไม่มาลุกรานหรือทำอะไรกับใครแล้วแล้วก็เอาชาวเอลเดียทุกคนมาอยู่ที่เกาะพาราดีแล้วสร้างกำแพงล้อมแล้วก็บอกว่าแต่อย่าให้ใครมายุ่งกับพวกเรานะไม่งั้นจะปล่อยไททันในกำแพงเหยียบทุกคนตายให้หมดเลย
อือฮึ
<laughs> คืออยากจะบอกว่ากำแพงสร้างมาจากไททันวะ <laughs> เป็นไงช็อกไหมช็อกไหม
อีอย่างวะ
คือนึกออกไหมซีซั่น1อ่ะทุกคนคือมนุษย์อยู่ในกำแพงที่กลัวไททันพอตอนดูจนถึงตอนจบไอ้ห่าแม่งเป็นไททันกันหมดเลยวะเป็นไททันได้หมดเลย
<laughs>
เนี่ยประเด็นเนี้ยคุณหมอได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง กลไกจิตวิเคราะห์ให้ฟังด้วยเดี๋ยวจะพาไปเล่าให้ฟังใน part 2แล้วกันนะคะประเด็นทางสังคมเรื่องแรกก็คือกำแพงคือกำแพงอำนาจหรือประเด็นที่2ก็คือมันมีการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมาเว้ยคืออยากจะบอกว่ามันจะมีความแฟนตาซีนิดนึงตรงที่พระราชาที่มันเอาทุกคนมาอยู่ในเกาะได้มันมีความสามารถพิเศษในการที่เปลี่ยน
อือฮึ
memory ในหัวชาวเอลเดียทุกคนให้จำเรื่องในอดีตไม่ได้เลยมันก็เลยสามารถที่จะแบบ
อือหือ
เสกให้เข้าใจว่าอ๋อเราเป็นมนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่อยู่ในกำแพงที่เหลือรอดที่เหลือมันตายหมดแล้วก็คือคุณโดนหลอกนะคะ
อือหือ
แล้วอยากจะบอกว่า
<laughs>
อีตอนไททันมันบุกเข้ามาพ่อเอเลนพยายามไปหาอีกลุ่มที่มันควบคุมพระราชาอีกทีก็คือคนที่ครองไททันบรรพบุรุษอ่ะก็คือเป็นสายเลือดมาจากอีพระราชาที่พาทุกคนมาอยู่ในกำแพงอ่ะว่าให้มาช่วยหน่อยมัน
อืม พระราชาก็เป็นไททันได้เหรอ
มันถ้าเอาเป็นว่าถ้าใครเป็นสายเลือดเอลเดียเป็นไททันได้หมดเลยเพียงแต่จะเป็นในรูปแบบไหนแค่นั้นเองแต่มันจะมี
โอ้
story ขอไม่ลง
อือฮึ
detail นะมันจะเยอะมาก <laughs> เออนั่นแหละคือไอตอนที่ไททันจากข้างนอกอ่ะบุกเข้ามาแล้วพ่อเอเลนพยายามขอร้องให้ไอไททันบรรพบุรุษอ่ะเหมือนเป็นคนที่แบบเป็นคุมหุ่นเชิดอีกทีอ่ะช่วยมาสู้หน่อยมันกลับไม่สู้เว้ยได้เกียรติมากคือนึกออกว่าแบบพระราชาช่วยอะไรไม่ได้เพราะมัน
อืม
กลัวคำสาปหรืออะไรก็ไม่รู้สุดท้ายมันก็ไม่ช่วยไง
เอา
พ่อเอเลนโมโห ฉีด
เอา
เหมือนคือพ่อเอเลนมันสืบทอดพลังไททันมาอยู่แล้วแปลงร่างเป็นไททันแล้วกินตัวนั้นแม่งเลย พ่อเอเลน
<laughs>
มีพลังอยู่แล้วตัวหนึ่งเป็นไททันจู่โจมแล้วกินพลังไททันบรรพบุรุษไปแล้วพ่อเอเลนก็ให้เอเลนกินตัวเองนี่คือเรื่องที่ลูกกินพ่อนะคะ เอเลน
โอ้
นั้น
my god
มีพลังหลายอย่างในตัวเองมาก <laughs> ประมาณนี้แล้วกันพิงเอาเป็นว่าอย่างที่บอกว่ามันมีโลกนอกกำแพงเว้ยพอมันมีโลกนอกกำแพงอ่ะไอชาวมาเล่อ่ะมันจะ treat คนชาวเอลเดียทุกคนเป็นแบบทาสเป็นคนไม่ดีอ่ะแล้วมันจะฝังหัวว่าพวกแกมันชั่วร้ายประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาพวกแกมันคนเลวมันร้ายมากอ่ะนึกออกไหมมันจะเป็นเหมือนพลเมืองชั้นสองของมาเล่แล้วมันก็เอาไอ้พวกเนี้ยมาฝึกซ้อมให้เป็นไททันที่เป็นเหมือนเป็นอาวุธสงครามเพื่อไปบุกที่เกาะพาราดีอ่ะ
เทิร์นไปเทิร์นมานะ อืม อืม
ก็คือร้ายทั้งคู่ร้ายทั้งหมดเรื่องนี้มีใครดี
อืม อืม
ดังนั้นมันจะมีตัวละครหนึ่งชื่อว่ากาบิขอเรียกว่าอีเด็กกะปิ <laughs> คืออีเด็กเนี้ยทุกคนเกลียดมากเพราะมันไปฆ่าตัวละครที่ทุกคนรักอยู่ตัวหนึ่งคืออีเด็กกะปิอะเติบโตที่มาเล่แล้วถูกฝังหัวว่าชาวเอลเดียมันชั่วร้ายไอ้พวกนี้มันปีศาจเจอปุ๊บต้องฆ่าให้หมดทุกตัวนึกออกไหมมันถูกฝังหัวมาตั้งแต่เด็กแล้วฝึกซ้อมให้เป็นนักรบเพื่อไปฆ่าเจอปุ๊บฆ่าแล้วมันยิงปืนแม่นมากเลยนะในเรื่องโคตรแม่นเลยยิงหัวเอเลนขาดกระจุยอะ
เด็กกะปิ <chuckles> อ๋อ
<laughs> คือยิงแม่นมากพิง
My god
ทีนี้มันจะมีจุดพลิกผันนิดนึงที่น่าสนใจซึ่งจะไปเป็นประเด็นที่คุณหมอวิเคราะห์เกี่ยวกับโฆษณาชวนเชื่อคือมันจะมีฉากที่ไอเด็กกะปิเนี่ยได้ไปที่เกาะที่ชาวเอลเดียอยู่เสร็จแล้วมันไปเจอเด็กน้อยผู้หญิงคนนึงอ่ะแล้วก็
<laughs> อืม
จำไม่ได้ว่าไปเจอกันในสถานการณ์ไหนแต่มีบทสนทนาที่น่าสนใจคือไอเด็กคนนี้แม่มันอ่ะถูกไททันกินแล้วไททันนั้นเกิดมาจากอีมาเล่ปล่อยมาที่เกาะพาราดีแล้วก็
อืม
แม่มันถูกกินอ่ะแต่มันรอดเพราะมีคนมาช่วยแล้วมันก็รู้ว่าไอ้กะปิอ่ะมาจากมาเล่แล้วมันก็เลยคุยกันว่าแม่ฉันผิดอะไรทำไมต้องฆ่าแม่ฉันทำไมต้องกินแม่ฉันแบบไอ้พวกเนี้ยทำไมต้องปล่อยตัวนั้นมากินแม่ฉันแม่ฉันผิดอะไร
อืม อืม อืม
กะปิก็บอกก็พวกแกมันพวกชั่วร้ายปีศาจไงล่ะนู่นนี่นั่นแล้วไอ้เด็กคนนั้นก็บอกว่าแต่แม่ฉันไม่เคยฆ่าใครนะ เออเนี่ยเป็นจุดแบบ
แรงมาก
ที่แบบจุดคลิกของไอเด็กกะปิเลยอะจากที่มันคิดฝังหัวมาตลอดเพราะมันถูกฝังตั้งแต่เด็กว่าพวกเนี้ยชั่วร้ายปีศาจแต่พอได้ยินคำพูดของเด็กคนเนี้ย นั่นมันเป็นเรื่องราวในอดีตทั้งหมดเลยหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆตอนนี้คนที่เราฆ่าเขาก็ไม่เคยฆ่าใครนะนึกออกไหมมันกลายเป็นเรื่องถึงแบบประเด็นที่น่าสนใจถึงว่ามันเป็นคือโฆษณาชวนเชื่อบางอย่างที่มันอยู่ใน
อืมอืม
สังคมการเมืองที่เราอยู่ซึ่งถามว่า
อืม อืมอืมอืม
มันก็สอดคล้อง relate กับที่เราอาจจะเจอในปัจจุบันอันไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าคือเรื่องนี้ถ้าเราไม่ได้ดูมาไม่รู้มาก่อนเราก็ไม่รู้ถ้าเราเป็นอีเด็กกะปิเราก็คงเชื่อแบบอีเด็กกะปิแหละว่าอีเกาะพาราดีอีปีศาจชั่วร้ายไอในนั้นเหรอเราคือมนุษย์กลุ่มสุดท้าย
จริง <laughs> มันเชื่อตามคนควบคุมมันนะดิ
ก็คือมันก็คือด้วยสิ่งแวดล้อมในนั้นน่ะมันเติบโตมาแล้วถูกเล่าด้วยเรื่องแบบนั้นมาตลอดอ่ะไม่ให้เชื่อแบบนั้นก็ต้องเชื่อจนกระทั่งมาเจอด้วยตาตัวเองว่าเอ้ามันเป็นอย่างนี้นี่นาคนในนี้ก็ไม่เคยฆ่าใครอ่ะแต่ก็ถูกกล่าวหามาตลอดแล้วก็จำแล้วมันก็มีสถานการณ์ที่จำเป็นต้องอยู่พักนึงเลยพักใหญ่แล้วก็เห็นว่าคนทุกคนอ่ะก็เหมือนพวกเราเลยอ้าว
อืม
มันก็ไม่ได้ชั่วร้ายเหมือนที่คำสั่งสอนที่ใครบอกมา
อืม
<laughs> ก็เลยเป็นประเด็นที่คุณหมอเขียนเกี่ยวกับ propaganda เนาะโฆษณาชวนเชื่อที่แบบสอดคล้องกับ story ตอนนี้แหละ
อืม อืม
คือบางทีเขาที่เล่านะมันอาจเขาดึงประเด็นของหมอมานะแต่ story เขาอาจจะเสริมไปเยอะหน่อยเกินกว่าในหนังสือนิดนึง <laughs> คือนั่นแหละก็คืออย่าง
สาวก
ก็จะมีนั่นแหละ3เรื่องหลักๆที่เอามาละกันนะคะสำหรับประเด็นการเมืองที่ได้จากเรื่อง Attack on Titan ไม่ว่าจะเป็นกำแพงที่แท้จริงคืออะไรมีการสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่แหละใครชนะก็สร้างอันนี้ คือเหมือนมันถูกฝังหัวคนละเรื่องของคนละฝั่งหมดเลยเนาะมันแบบเข้าใจคนละเรื่องกันหมดเลยอะ หรือแม้แต่โฆษณาชวนเชื่อเนาะประวัติศาสตร์คือนั่นแหละ3ประเด็นนี้เป็นอันที่แบบเราสามารถวิเคราะห์จากเรื่องนี้ได้แล้วก็นำมาปรับใช้กับสังคมการเมืองที่เราเผชิญหน้ากันอยู่ละกันนะคะทีนี้อยากจะพาไปอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลไกทางจิตพิงจะเห็นว่าเรื่องเนี้ย ทุกคนกลัวไททันแต่ทุกคนเป็นไททันมันสอดคล้องกับกลไกทางจิตเรื่องนึงก็คือเรื่อง projection มันเป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรานั่นแหละที่ทำแต่ไม่ยอมรับ
อืม
เรานั่นแหละที่ทำแต่เราไปโทษไททัน
อ๋อเออ
แต่เราก็เป็นไททันอะไรวะ <laughs> นึกออกไหม
<laughs> เออเออนึกออก
ซึ่งคุณหมอจะปิดท้ายอันนี้อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดแทนไม่ใช่ไททันคือคุณหมอก็จะเขียนประมาณว่ากลไก projection เนี่ยว่าเขายกตัวอย่างว่า เป็นกลไกทางจิตที่เหมือนเป็นการกล่าวโทษผู้อื่นยกตัวอย่างเช่นว่าที่แท้เราเป็นพวกมนุษย์ที่กินไม่เลือกกินสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ขวางหน้าแล่เนื้อเถือหนังวานทั้งตัวเพื่อกัดกินไล่ล่าค้างคาวเอามากินกินได้หมดไม่ว่าสมองลิงสมองคนเนื้อดิบๆและลาบเลือดแต่เราไม่ผิดที่ผิดคือไททัน เราโยนผิดไปที่พวกมันโควิด-19 ระบาดที่ผิดคือพวกคนจนไม่ใส่หน้ากากชอบสุมหัวกินลาบกันเป็นประจำ จบ สำหรับบทนี้คุณหมอก็ประมาณแบบออกแนวแบบแซะๆให้นิดนึง
อืม
ว่าจริงๆก็เกิดจากไหน
เอาจริงก็แบบอะไรนะ
เราเหมือนเราไปโทษคนอื่นทั้งหมดเลยอ่ะแต่เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งไหมนะอะไรแบบเนี้ยป่ะ
<laughs> ใช่เออ
<laughs> ไม่ว่าแต่
มันลึกนะเอาจริง
ใช่ก็คือแบบในเนี้ยคุณหมอเขียนหลายประเด็นมากๆเลยมันจะอ่านแบบยาวๆรวมๆหน่อยนี่พยายามแบบเป็น bullet bullet ให้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกลไกทางจิตอันนึงที่น่าสนใจแล้วก็มีอีกอันนึงที่คุณหมอเขียนมันเรียกว่า
อืม
cannibalism อ่ะ CANNIBALISM เป็นเรื่องการกินเนื้อคนคือบางทีอ่ะบางชนเผ่า
อ๋อ แค่นี้ว่า
จะมีการกินเนื้อคนเพื่อให้ได้พลังอำนาจของคนนั้นมาสอดคล้องกับเรื่องไททันอย่างที่เล่าว่า
อือหือ
เอเลนกินพ่อเราได้พลังที่พ่อมีอยู่สองพลังหมายถึงว่ามัน
อืม ห่วงโซ่อาหารเหรอ
<laughs> มันจะเป็นกลเป็นยังไงอ่ะเป็นเรื่องทางจิตวิทยาที่คุณหมอเรียนมาแล้วก็แบบเปรียบเทียบให้ฟังว่าเรื่องนี้ก็เล่นกับประเด็นนี้เหมือนกันที่ว่ากินคนนี้เราก็ได้พลังคนนี้มาคือเรื่องเนี้ยใครที่โดนเราไปกินใครอ่ะเราจะได้พลังคนนั้นมาเราได้
<laughs> เออ เออ อือหือ
memory คนนั้นมาด้วยนะเราจะแบบจำบางอย่างเห็นบางอย่างที่คนนั้นเห็นมาด้วย แล้วพลังมันสืบทอดกันมา
อือหือ มันจะเลิศ
เวอร์วังต้องแบบไปดูอ่ะ
<laughs>
ใช่แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับกลไกทางจิตเรียกว่า incorporation เป็นเกี่ยวกับการกลืนกินหรือการสวาปามอ่ะคุณหมอเปรียบเทียบเหมือนกับตอนเด็กๆที่เราเป็นทารกแล้วแบบกินนมแม่อ่ะมันจะเป็นการสวาปามครั้งแรกที่เราเคยเจอนะตอนแรกเกิดคล้ายๆกับเรื่องนี้กับไททันที่มันต้องกินมั้งนะอาจจะมีอะไรประเด็นมากกว่านี้แต่เขาเข้าใจประมาณนี้แล้วกันเผื่อคุณผู้ฟังคนไหนไปลองอ่านเนาะแล้วก็ดูไททันเหมือนกันนะอาจจะมาชวนคุยหรือ discuss ประเด็นไหนเพิ่มเติมอันนี้คือแค่ไททันพิงอันนี้มี20กว่าเรื่อง ของดาบพิฆาตอสูรก็น่าสนใจคือด้วยความที่เขาซื้อเป็นอีบุ๊กอ่ะก็เลยไม่รู้หนาแค่ไหนลืมบอกมันก็จะประมาณ
หนาไหมเนี่ย 280
279หน้า ก็ประมาณ
โอ้
นั่นแหละซื้อ
ได้อยู่ได้อยู่
มาตอนลดราคาประมาณไม่ได้200กว่าบาทอ่ะตอนที่เขาซื้อนะก็คือเป็นเรื่องที่ถ้าใครเป็นคอการ์ตูนละกันคอการ์ตูนคอหนังอ่ะแล้วอยากอ่านอะไรที่มันลึกๆหรือวิเคราะห์ในมุมต่างๆอ่ะมาอ่านเล่มของคุณหมอเพราะว่าน่าจะแบบมันมาก <laughs> ประมาณนี้นะคะสำหรับไททันตอนจบยังไงก็อย่าลืมไปตามดูนะคะเดือนพฤศจิกเราจะไม่
เออ
spoil แต่เขาไม่ชอบตอนจบเลย
<laughs>
แต่อ่านเล่มมาแล้ว ประมาณนี้ละกันนะคะ
โอเค เขารู้สึกว่ามันแปลกดีแล้วเขารู้สึกว่าแบบเออมันเหมือนกับฝึกความคิดเราเนาะเป็นหนังสือที่แบบดูจะอ่านง่ายแต่ว่าก็ลึกอยู่อะไรเงี้ยโอเคให้ทุกแจงฝากสั้นๆอ่ะให้คนมาสนใจจะอ่านไปตามอ่านกันนะคะ
ได้เลยก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะโลกใหม่มาแล้วเราไม่ยอมอีกต่อไปเป็นหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องตาสว่างอ่านสังคมการเมืองผ่านการ์ตูนค่ะสำหรับใครที่ เป็นคอการ์ตูนเนาะการ์ตูนญี่ปุ่นหรือการ์ตูนฝรั่งนะคะหรือหนังหลายๆเรื่องเนาะมีทั้ง One Piece Attack on Titan ดาบพิฆาตอสูร Star Wars Star Trek อ่ะใครที่ดูแล้วอ่ะอยากหาเพื่อนคุยแตกประเด็นมันรู้สึกมันมีความดีฟอะไรบางอย่างมาอ่านเล่มนี้คุณหมอวิเคราะห์ในหลากหลายประเด็นในเรื่องได้อย่างน่าสนใจนะคะก็มาตามอ่านกันได้มีแล้วในเมฟไม่แน่ใจข้างนอกก็น่าจะมีเหมือนกันงานสัปดาห์หนังสืออย่าลืมไปลองดูนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ในเว็บนายอินก็เอา off stock นะคะ ต้องลองดูสาขาที่มีนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณจุ๊บแจงที่เอาหนังสือโลกใหม่มาแล้วเราไม่ยอมอีกต่อไปนะคะ มาฝากเป็นแนวทางเลือกของเดือนนี้กันเกี่ยวกับสังคมการเมืองของเรานะคะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อ่านอะไรแนวนี้กันเท่าไหร่
ใช่ <laughs> โอเค
โอเค <laughs> ถ้าเขารู้สึกว่ามีความสงสัยว่ามันจะเหมือนอ่านแล้วเราจะรู้สึกว่าคนเรามันเหมือนถูกปลูกฝังว่าเฮ้ยเราเป็นคนดีนะแต่ว่าเราต้องจัดการคนไม่ดีสุดท้ายแล้วเราจะเกิดความสงสัยไหมว่าสุดท้ายเราดีจริงๆหรือเปล่าอะ <laughs> หนังสือมันจะทำให้เราคิดได้ไหม
ใช่แล้ว โปรดมีวิจารณญาณในการรับชมบางที ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เชื่อเราอาจจะไม่อาจจะแบบไม่ได้ถูกยังไงเดียสิ่งที่เชื่อมาตั้งแต่แรกมันอาจจะเป็นการโดนหลอกหรือเปล่า <laughs> เออ
<laughs> เป็นด้านเดียวที่เห็นหรือเปล่าอะไร
ก็ต้องใช้วิจารณญาณเยอะมากโอเคค่ะประมาณนี้
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิงกับจุ๊บแจงก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันศุกร์ค่ะดูว่าเราจะเอาหนังสือสังคมการเมืองอะไรมาฝากกันอีกนะคะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟังอย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะนอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ